ไปนู่น อันนู้นคือมิตซูบิชิ ซูเปอร์ไลน์ ห้าแรงนะครับ ดึงสายพานดึงปั๊มบาดาล วัดขาเข้า input ที่มาจากกล่องพิทบู สิบห้า เค นะครับ ได้สองร้อย สองร้อยเกือบจะยี่สิบนะครับ เพราะว่าเอาถ่ายขึ้นมาเป็นต้นไม้ เพราะว่าเสาด้านบนจากกล่องมาประมาณแปดสิบ เก้าสิบเมตรนะครับน่าจะถึงเก้าสิบเมตรกว่า ครับ น่าจะถึงเก้าสิบเมตรกว่ากลับมาถ่ายที่แม็กต่อ ตอนนี้มาถึงที่แม็ก สองร้อยสิบเกือบยี่สองร้อยยี่สิบนะครับ ครับแค่นี้อ่าไปตรงนู้นนะครับ เดินตามมาครับ ตอนนี้เหลือร้อยสี่สิบเก้าครับ ยังใช้ได้ปกติครับ มอเตอร์ยังทำงานน้ำไม่หล่นครับ